คือถ้าเกิดหาทางออกอะไรไม่ได้ ลองเปลี่ยนที่ ลองพาตัวเองไปอยู่ในที่ใหม่ๆ ลองหาอะไรใหม่ๆทำ กิฟจะบอกก่อนว่าไอ้ไพ่ที่กิฟจะเอามาแชร์เนี่ย กิฟอ่านจากความรู้สึกที่กิฟเปิดไพ่มาแล้วกิฟรู้สึกแบบนั้นเลยแล้วก็เชื่อมไปกับคำถามที่กิฟถามไพ่นะคะ วันนี้เนี่ยกิฟจะเลือกมาสองใบที่กิฟเปิดได้วันนี้ และอยากจะมาแชร์ให้กับเพื่อนๆได้ลองฟัง เผื่อว่าความหมายของไพ่เนี่ยมันอาจที่จะไปโดนใจใคร หรือว่าใครอาจจะเจอเรื่องราวแบบที่กิฟเจอ หรือว่ามีเรื่องราวคล้ายๆกัน อาจจะช่วยในการที่จะทำให้คุณเนี่ยหาทางแก้ไขได้ เรามาเริ่มไพ่ใบแรกกันเลยดีกว่าค่ะ ใบแรกที่กิฟเปิดได้เนี่ยเป็นไพ่อันนี้ค่ะ เป็นไพ่ Two of Swords ก็คือถ้าเรามองไพ่เนี่ย ทุกคนจะพอมองเห็นไหมคะว่าไพ่เนี้ยสื่ออะไรกับเรา ไพ่เนี้ยสื่อว่าผู้หญิงคนนึงเนี่ยกำลังถูกนกหรืออีกาสองตัวเนี้ยปิดตาอยู่ นั่นมันอาจจะหมายถึงว่าตอนนี้เนี่ยปัญหาที่มีอยู่เนี่ยมันจะแก้ไขได้ยังไง คำตอบคือมันมันมองหาทางแก้ไม่ได้หรอกค่ะ เพราะว่าตอนนี้คุณอาจจะถูกปิดตาปิดทางออก เพราะว่าความเครียดของเรา เพราะว่าแรงกดดันของเรา หรือว่าเป็นเพราะเราอยู่กับอะไรเดิมๆมันเลยมองหาทางออกไม่ได้ ทีนี้กิฟก็ถามไพ่ต่อไปว่าทำยังไงที่กิฟจะหาทางออกจากตรงนี้ได้ อันนี้คือไพ่ใบที่สองที่มันเกิดขึ้นค่ะ ไพ่ใบที่สองที่เกิดขึ้นอันนี้คือไพ่ The Sun นะคะ ลองมองสี่ภาพนะคะ ลองมันต่างกันไหม สองภาพนี้ สี่ภาพต่างกันไหมคะ ไพ่นี้เนี่ยคือเป็นไพ่ที่มีความมืดมน มีความแบบอึมครึม มีความแบบแนว dark dark หน่อย แต่ไพ่นี้มันเห็นถึงความสว่าง เพราะฉะนั้นเนี่ยในเมื่อคุณถูกปิดตาหาทางออกไม่ได้ เครียดกับปัญหา หรือว่าเจอกับปัญหาแล้วก็ทำยังไง ทำยังไงออกไม่ได้สักที ลองปล่อยจอย ลองพาตัวเองไปที่ใหม่ๆ ลองเที่ยวตามธรรมชาติ ลองรับพลังงานจากแสงอาทิตย์ บางทีคนหลายๆคนนะคะ ที่เขากำลังเจอปัญหาเนี่ยเขาก็อยู่ในห้องมืดๆ เขาก็อาจจะอยู่ในเก็บตัวอยู่คนเดียวจมอยู่กับปัญหานั้น มันก็เลยทำให้เราเนี่ยคิดทางออกไม่ได้สักที บางทีการที่พาตัวเองออกไปเจอเรื่องราวอะไรใหม่ๆ บางทีมันอาจจะทำให้เราหาทางออกได้มากขึ้นนะคะ เนี่ยค่ะ เป็นไพ่ของผู้หญิงที่กางแขนออก แล้วก็ต้อนรับกับแสงอาทิตย์ อันนั้นนะคะ คือทางออกสำหรับไพ่ใบนี้ คือถ้าเกิดหาทางออกอะไรไม่ได้ ลองเปลี่ยนที่ ลองพาตัวเองไปอยู่ในที่ใหม่ๆ ลองหาอะไรใหม่ๆทำ แล้วคุณอาจจะเจอทางออกที่คุณตามหาอยู่นะคะ เมื่อวานกิฟได้คุยกับเพื่อนคนหนึ่ง กิฟก็ลองขอให้เขาเอ่อเลือกไพ่มาสองใบทีนี้เนี่ยมันเป็นไพ่ที่บอกให้เขาเนี่ยลองไปทำอะไรใหม่ๆ เพราะว่าเขาบอกว่าเขาอยากที่จะเปลี่ยนงาน เขาขัดสนเรื่องเงิน แล้วก็อยากจะเปลี่ยนงาน แต่อยากถามไพ่เรื่องงานว่าจะเป็นยังไง แล้วก็เรื่องเงินจะเป็นยังไง ไพ่ก็ตอบว่ายังไงคุณก็ต้องทำตลอด ทำไปเรื่อยๆ คือได้มาใช้ไป ได้มาใช้ไป ทีนี้เขาก็ถามไพ่ว่าแล้วทำยังไงล่ะ ถึงจะได้เงินเพิ่มขึ้น ไพ่ก็ตอบทันทีเลยว่าเขาเนี่ยต้องไปหาอะไรใหม่ๆทำ พาตัวเองไปอยู่ในที่ใหม่ๆ ลองไป เจอคนใหม่ๆ แล้วมันจะได้ไอเดียเอง จริงๆคิดว่าหลายๆคนเป็นแบบนี้นะคะ บางทีเราอยากออกจากปัญหาแหละ แต่ว่าเราออกไม่ได้ เพราะเรากำลังจมปักอยู่กับอะไรบางอย่าง เพราะฉะนั้นเนี่ย อันนี้คือสิ่งที่กิฟทำจริงๆนะคะ ทุกครั้งที่กิฟอยากจะฮีลใจ ทุกครั้งที่แบบโอ้โหเราเจอเรื่องอะไรหนักๆมา แล้วเราอยากเติมพลังงานบวกให้กับตัวเอง กิฟก็จะขับรถพาไปทำอะไรให้ตัวเองมีความสุข หรือว่าไปที่ใหม่ๆที่เราไม่เคยไป ลองไปดูซิวันนี้ทุกอย่างเป็นยังไง คนพูดถึงอะไรกัน อะไรอย่างเงี้ย ไปทานอะไรใหม่ๆ ไปเจออะไรใหม่ๆ มันก็ทำให้กิฟมีไอเดียอะไรขึ้นมาได้ มันจะมีช่วงวินาทีหนึ่งที่มันบอกตัวเองว่า มันเสียเวลามากเลยอะกับที่เราอะต้องจมอยู่กับไอ้ความมืดมนอันเนี้ย มันช่างเสียเวลาจังเลย ลุงเนี้ยเราออกมาตั้งนานแล้ว เราไปเที่ยวตั้งนานแล้ว เราหาเวลาให้กับตัวเองตั้งนานแล้ว เวลาในชีวิตของเราเนี่ย เราทำเราอุทิศหรือเราทำให้คนอื่นได้เสมอ เราเอาตัวเองไปทำงาน สิบ ชั่วโมงเพื่อได้เงินมา แต่เวลาแค่ สอง ชั่วโมง สาม ชั่วโมงที่ทำให้ตัวเองมีความสุขบางทีเราหาไม่ได้ อันเนี้ยแหละค่ะ เป็นสิ่งที่บางทีไพ่อาจจะกำลังบอกเราก็ได้นะว่าหาเวลาให้กับตัวเองบ้าง ลองทำอะไรให้ตัวเองมีความสุข ปล่อยจอย อย่ายึดติดกับปัญหาในอดีต หรือปัญหาในปัจจุบัน จนทำให้คุณมองหาทางออกไม่ได้ เพราะฉะนั้นลองไปปล่อยจอย ลองไปทำอะไรให้ตัวเองยิ้ม ให้ตัวเองมีความสุข เพื่อคุณจะได้หาทางออกได้ แล้วเจอกันต่อในคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ